สำหรับเรื่องราวของดาราในอดีต ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก 40 กว่าปีขึ้นไป ดาราดัง ๆ บางคน แทบจะไม่มีข้อมูลเลย บางคนมีแต่มีข้อมูลน้อยมากสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนางเอกสาวสวยจากแดนปักใต้ ก็คือโสภา สถาพร สาวน้อยร่างเล็กกระทัดรัด ใบหน้าหวาน ดวงตาของเธอกลมโต รับกับใบหน้าที่สวยหวานเป็นอย่างมาก จากชื่อโสภาสถาพร ต่อมาก็มีนักร้องดังอย่างบิลลี่โอแกน ได้แต่งเพลงโสภาสถาพร แต่เนื้อหาของเพลงทั้งหมดไม่เกี่ยวกันกับเธอเลยสักนิดเดียว ซึ่งบิลลี่ได้แรงบันดาลใจมาจากชื่อของเธอเท่านั้น ตอนแรกในเพลงจะมีคำว่าโสภาเท่านั้น แต่บิลลี่ก็ได้นำเอาคำว่าสถาพรมาเติมเข้าไป เพื่อให้มันคล้องจองกัน จึงกลายมาเป็นโสภาสถาพร ถ้าใครเคยฟังเพลงนี้ของบิลลี่ก็จะรู้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกันเลยสักนิดสำหรับประวัติของโสภาสถาพรคือมีชื่อจริงว่าโสภาภักดีสุนทร เกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ปี 2490 เกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ ต่อมาครอบครัวก็ได้ย้ายมาอยู่ที่อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี พอโตเป็นสาวก็ได้ไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพ และก็ได้อาศัยอยู่กับญาติ โสภาในวัยสาวด้วยความที่เป็นสาวใต้ที่มีความสวยโดดเด่น คมเข้ม เธอจึงมีโอกาสก้าวเข้าสู่วงการการแสดงภาพยนตร์ ก็มาจากการชักชวนของชาลีอินทรวิจิตรและสรินทิพย์สริวัลซึ่งเป็นทั้งผู้สร้างผู้กำกับเป็นนักแสดงนักร้องสำหรับผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกของโสภาในปี 2506 ในบทสมทบ คือเรื่องเอื้อมเดือนนำแสดงโดยมิตรชัยบัญชา และบุษรานฤมิตรกำกับโดยครูลังสีทัศนพยัคฆ์ต่อมาก็ได้มารับบทนางเอกประกบก็คือเรื่องดวงตาสวรรค์ คู่กับสมบัติเมธานีและพิสมัยวิไลศักดิ์หลังจากนั้นก็ได้มารับบทนางเอกเต็มตัว ก็คือภาพยนตร์เรื่องศึกเสือไทย คู่กับสมบัติเมธานี หลังจากนั้นเป็นต้นมา เธอก็ได้มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ประกบกับพระเอกดังแห่งยุค ไม่ว่าจะเป็นมิตรชัยบัญชา ซึ่งเธอมีผลงานที่แสดงร่วมกันถึง 8 เรื่อง แสดงคู่กับสมบัติเมธานีชัยยาสุริยัน ชนะศรีอุบล เป็นต้น รวมๆแล้วโสภาสถาพรเธอมีผลงานด้านการแสดงภาพยนตร์ทั้งในบทนางเอกเดี่ยว นางเอกร่วมมากกว่า 50 เรื่อง อย่างเช่นเรื่องเหล็กเพชร เรื่องฟ้าเพียงดิน เรื่องคนเหนือคน เรื่องดวงใจคนยาก เรื่องไก่ฟ้า เรื่องชาติเจ้าพญา เรื่องศึกเสือไทยเป็นต้นสำหรับผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายในปี 2522 ในบทสมทบคือเรื่องผานกเขานำแสดงโดยสมบัติเมธานีและอรัญญานามวงศ์สำหรับผลงานการแสดงละครของเธอมีเพียง 4 เรื่องเท่านั้น ก็คือเรื่องดรุณีเดินทาง เรื่องเกิดเป็นหญิง เรื่องเหมือนคนละฟากฟ้า เรื่องสะพานข้ามดาว หลังจากที่ออกจากวงการบันเทิงไป เธอก็ได้สมรสกับนายจอห์นเอบาโช ซึ่งเป็นครูสอนภาษาอังกฤษชาวอเมริกัน ทั้งคู่ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ ชื่อเสียงของโสภาสถาพรก็หายไปจากวงการบันเทิง แล้วก็ไม่มีใครรู้ข่าวของเธออีกเลย จนกระทั่งมีข่าวออกมาว่าโสภาสถาพรนางเอกสาวสวยชื่อดังในอดีต เสียชีวิตเมื่อวันที่ 28 มีนาคมปี 2549 หรือเมื่อ 19 ปีที่แล้ว เธอเสียชีวิตด้วยโรคตับแข็ง และหัวใจวายเฉียบพลันสิริอายุได้ 58 ปี